ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
โอเคครับผม สวัสดีครับ ช่อง tenThousandHours นะครับ ก็อยู่กับ Darkest Dungeon Week 54 นะครับ วีนี้ผมก็อัพกิลไปแล้วนะ เป็นเลเวลครบ 100% ละกิลนี่ ก็ทีนี้อัพ skill ราคาก็จะถูกสุดเท่าที่ถูกได้แล้วนะครับ แล้วก็ Blacksmith ก็จะเติมอีก 2 อันให้เต็ม เราก็จะได้อัพอาวุธถูกๆ หลังจากนั้นก็จะมาอัพเจ้านี่นะครับให้เต็ม นี่เวล 3 มาแล้วนะครับ จริงๆก็ค่อนข้างใช้ได้นะเนี่ย บวกเจ้านี่แล้วนี่บวก แต่ว่าต้องบวกมือเปล่านะครับ คือไม่ต้องใส่ trinket ไป มันก็จะโหดขึ้น อันนี้ก็ดี ซึ่งไม่ธรรมดาเลย แต่ก็ข้อเสียก็พอมีบ้าง แต่ก็ไม่มีช่องว่างแล้วครับ แล้วก็ตัวมันเองก็มีอยู่แล้วด้วยก็คือนี่ ผมก็เลยคิดว่าคงไม่เอาดีกว่า รอ Jester นะครับ Jester Arbalest ที่ผมยังไม่มีในทีม ตอนนั้นค่อยหาว่าจะเอาใครออกนะครับ ก็ส่วนอื่นไม่มีอะไรนะครับ ก็ลดอันนี้ไปนิดหน่อย <coughs> ไอ้ disease ครั้งที่แล้วนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวได้ไอ้พอตไอ้บัสมาก็ค่อยๆอัพไปนะครับ อาจจะเน้นอัพเจ้านี่ก่อนให้เต็ม เพราะว่าเผื่อไอ้ quest care given มานะครับ ก็จะได้เปิดได้ครบ 3 ช่องทีนี้ก็จะโอเคละ แล้วค่อยไล่ตรงนี้ ทีนี้ส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่มีปัญหาละ โอเค ตามนี้ครับ ก็ได้ quest ครั้งที่แล้วมานะครับ เป็นเพิ่ม damage กับเพิ่ม XP ใน Warren ซึ่งก็จะเอามาตีบอสนะครับ Unstable Flesh ก็ Portrait ยังได้ใช้อยู่นะครับ จริงๆก็บอสมันไม่ต้องใช้ damage อะไรเยอะนะ ส่วนใหญ่ใช้การ debuff เอาอย่างที่เราเคยสู้คราวที่แล้วนะครับ debuff เลือด debuff ไอ้ blight นะครับ bleeding blight แค่นั้นพอ แล้วก็เซตนี้ก็ส่วนใหญ่ heal ตัวเองได้นะครับ ก็เลยเอาเจ้านี่มาเผื่อสู้บอสซ้ำเข้าไปอีก ความกังวลอยู่ที่ความแม่นนะครับ ผมไม่รู้มันจะแม่นแค่ไหน ก็พยายามติดไอเทมเพิ่มแม่นนะครับ เจ้านี่เดี๋ยวก็จะใช้ท่า แรงนะครับอันนี้ก็อ้วกไปเรื่อยๆ เจอศัตรูที่มันกันอ้วกก็เอาโซ่ตีนะครับ ก็ประมาณนั้น โอเค บอสคือ unstable นะครับ Flesh เป็นร่าง2ของ Flesh นะครับ Mechanic ก็เหมือนเดิมครับ แค่เลือดเยอะขึ้น โอเค เราต้องไม่ลืมนะครับว่าเราติดนี่อยู่ ก็ผมจะเอา blood ไปนะครับ สัก3อัน เอาไปก่อนเลย เดี๋ยวลืม <coughs> ลืมแล้วซวยครับ ตายขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมา หนักเลยทีนี้ วอร์เรนก็ นี่เยอะหน่อยนะครับ เผื่อเพิ่มอาหารได้ รัวเอาไป3ที่เวนอม กุญแจ น่าจะพอเพียงครับ ด็อกทรีตเดี๋ยวตอนสู้บอสอาจจะได้ใช้หรือไม่ก็ได้ทิ้งระหว่างทางนะครับ อาหารนอนเต็นท์ อันเซอร์ไพรส์นะ ผมขอดูนิดนึง มันไม่ค่อยมี ของอัพอะไรให้เพื่อนเท่าไหร่นะครับ ให้ตัวเองกันหมด โอเค กัน Prevent Night Time Ambush เอาไปนะครับ เช็คครั้งสุดท้ายครับ Reduce Torch Light แต่ว่าเลือดเพิ่ม 50 แล้วก็กันไอ้ Dead Door ออกไปนะครับ น่าจะโอเค 1 2 3 โอเคครับ ลุย
I could not store such a prodigious amount of offal, nor could I rid myself of it easily, possessed as it was
เหมือนเดิมนะครับ หัวสันหลัง หัวใจ ก้น สี่ส่วนนะครับ
Excavations beneath the manor
สลับกันไป
network of aqueducts and tunnels. I knew I had found a solution to the problem of disposal.
เจสเตอร์มาสักที
The thing is more terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
โอเค บอสอยู่นี่นะครับ ก็พยายามไปทางไวนะครับ ไม่ใช่ทางไว ทางที่มันจะหลบได้ง่ายที่สุด สู้บอสแล้วถ้าอะไรมันเหลือก็ ค่อยมาเดินใหม่ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เน้นบอสก่อน กัน move ซะด้วย โอเคก็ ลด damage นะครับ
Returns even the boldest gaze.
บ้า เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกันฮะ
Formation is broken. Maintain offensive.
14 โอเค มีลด damage ลงแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย
Creature size alone does not
จะตีตัวนี้นะครับมือมันเบี้ยว โอ้โหติดเลยกู พลาดครับผม สตาร์ทด้วยเยี่ยม ไอ้บ้าเอ้ย
Back to the pit.
โอเค82โอเค ตัดหมูนะครับจะได้ตัดเจ้าพวกสเตลได้ ดี โอ้โห ไอ้เหี้ย
Lapse in concentration.
จริงใช้มันใช้ท่าฮิวเลือดนะครับ ให้เพื่อน จะถึงตามันทันไหมวะเนี่ย สปีด8ไว้อยู่เอ้า
Confidence surges as the enemy crumbles.
โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆโอ้โหเหี้ย อย่าพึ่งนะเพื่อน <laughs> โอ้โห ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
12โอเค ว้าว บวกใส่แล้วกัน โอเคตายนะครับ <coughs> เยี่ยม ของเพลทด็อก
This expedition at least promises success.
โอเค ได้อยู่ครับที่เหลือก็เหมือนเดิม 81โอเคครับไม่สตันก็โอเคละ ดี ทีละตัวครับ คลิกแล้วเหรอ <laughs> โอเค ติดบลีดไหมโอเคตายโอ้ไม่ตายเว้ยอ๋อแต่มันติดสตันนะครับโอเคอยู่ โอ้โห ก็โหดไปเพื่อน 6
Continue the onslaught. Destroy them all.
โอ้มันฮิวตัวเองไม่ได้เลยครับ ทันหน่อยมา โอเค
Slow death. Unforeseen.
โอ้หนักๆหน่อยฮิวหนักๆหน่อย โอเค
Press this advantage. Give them no quarter. The match is struck. A blazing star is born.
เดี๋ยว นกทรีตกุญแจ มีอยู่แล้วเนาะไม่เอาแล้วกัน โอเคครับก็นอนนะครับห้องนี้ แล้วก็จะได้ไปตีบอสนะครับ
Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship.
เพิ่มสเกล ลดสเตรส โอ้ยมีอันนี้ด้วยไม่ทันดูครับ แต่เอานี้ใช้3เนาะอันนี้ใช้4เหลือ4นี่แล้วกันอ่ะ
The light, the promise of safety.
โอ้โห
Mechanical hazards, possessed by evil intent.
โอเคครับบอสนะครับ น่าจะไหวแหละ
Squirming, contorting, and ever-expanding. This horror must be unmade.
เดี๋ยวฮิวไปเลย ฮิวกันทำไมก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจมึง ดี โหจบกันขนาดนี้เลยเหรอ โอเคครับ บัฟรัวๆติด แล้วก็1 2 4 6ฮิวก่อนแล้วกันครับ นี่แหละ นี่แหละทีเด็ด โอเค เฮ้ยมึงกันได้บ่อยเหลือเกินนะ โอเค Bleeding นะครับ ได้แต่ร้องอื้อหือ ต้องตัดครับอันนี้คือ damage หลักสุดเลย เดี๋ยว heal ค่อยให้เจ้านี่ heal ให้นะครับ ดีถูกต้อง ฮิวกันไปเลยรัวๆ ฝากอะไรไม่ได้เลย <laughs> นั่นแหละ โอเค อย่าพึ่งเด้อโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเอากูแล้ว ไบรท์ด้วย กัดฟันโอ้โหเรียบร้อยครับ ศพ3ครับ เชี่ย mechanic มึงนะ โอ้ยอมมาเลยครับ แล้ว Houndmaster ด้วยอ่ะ <laughs> เซ็งครับเซ็ง
It is as grotesque in death as it was in life.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
โอเคครับ ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วฮะ โอ้ย เจี้ยมากครับ <laughs> อาจจะดูถูกบอสไปนะครับ เอาเวล3มา โดนมันคลิกแล้วก็ดวงไม่ดีด้วย อุตส่าห์ปั้นดันดันขึ้นมา โอเคครับ ก็ผ่านบอส ฝั่ง วอลเลนน่าจะครบนะครับ ตัวที่2 เหลือบอสฝั่ง วิว2ตัวนะครับ ข้างล่าง ในป่าเป็นแม่มดกับปืนใหญ่ แล้วก็ฝั่งโคฟอีกตัวเดียวเป็นไอ เรือโจรสลัดนะครับ นี่ก็จะหมดบอสขั้น2ละขั้นกลางละ หลังจากนั้นก็จะลุยบอสระดับบนยาวๆละ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ เสียไปอีก1ศพ ผมจาก16ก็เหลือ13แล้ว ก็ตายได้อีก ประมาณหนึ่งแต่มันไม่ควรตายแหละ โอเค ยังไงไว้เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ